วันนี้มีของดีมานำเสนอนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นอุปกรณ์ไถนาโบราณนะครับ ที่เคยลงดินแล้วครับ เขาเรียกว่าผานไถนา ถ้าแถบภาคอีสานก็เรียกว่าบักซุบไถครับ เป็นมือสองนะครับ ใครที่ต้องการเครื่องรางนะครับ เอาไปทำของดีครับ ให้อาจารย์หรือพระทำพิธีให้นะครับ มีสนิมนะครับ มีสนิมแล้วก็มีคราบดินติดครับ ราคานะครับก็มีตั้งแต่650นะครับนี่ครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ ไปจนถึงนะครับ800ครับ แบบนี้ก็900ครับ หักนะครับ แบบนี้ก็มีตำหนินิดนึงก็ราคา 1,200 1,300ครับ ถ้าสวยๆนะครับ สวยๆอย่างเช่นแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ 1,600นะครับ 1,690ครับ มีหลายราคาให้เลือกนะครับ โทรมาได้ครับ 081 ครับ 876 3115 ครับ ร้านฮะเตียงนะครับ แบบนี้ยังไม่เคยลงดินนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 590 ครับ เป็นของรุ่นเก่านะครับตัวนี้